หนาวไหมลูก เฌอแตมเฌอแตมอยู่ไหนเนี่ย โอ้จ้าเอ๋หนาวไหมคะ
หมาที่ดักเลย
หนาวเนาะ
มาถึงแล้วนะคะโรงแรมนะที่นี่คืนแรกแม่พักโรงแรมนี้นะคะก็เดินทางมาสนุกสนานหลงนิดนึงเพราะว่าแม่พาลงผิดสถานีค่ะก็เลย เป็นประสบการณ์นะสนุกสนุกมาวันแรกเราก็ ทำเป็นชมบ้างชมเมืองถ่วงเวลาเล็กน้อยตอนนี้ก็เก็บกระเป๋าเข้าโรงแรมไปแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวก็ plan คิดว่าจะไป ชินจูกุชิบูย่า ฮาราจูกุอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวคอยตามไปดูแม่กับเฌอแตมเที่ยวกันเฌอแตมตอนนี้ก็ห่อตัวไปแล้วค่ะเป็นเฌอแตมชุบแป้งทอดไปแล้วเรียบร้อยจ๊ะเอ๋ ไป ลุยลุยลุยเที่ยว หาอะไรกินด้วยหิว ตอนนี้นะคะแม่ก็อยู่แถวแถวอูเอโนะนะ ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่หนึ่งเลยล่ะคนไทยชอบมา โรงแรมที่แม่พักก็เจอคนไทยหลายคนเลยค่ะ ร้านขนมปังนี้นะคะขนมปังน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ดูในรูปก็น่ารักแล้วนะของจริงนี่ก็น่ารักอ่ะ ข้างในอ่ะเป็นฟาสต์ฟู้ดด้วยนะแม่เห็นมีหมีโคอาล่าหมาอยู่ข้างใน ซัปเป้ เดี๋ยวไว้ว่างๆมาหาอะไรทานที่นี่กันค่ะ มาถึงแล้วค่ะร้านดังเลยนะร้านนี้นะเป็นร้านราเม็งข้อสอบนะคะแม่ตั้งใจอยากมามากเลยตอนนี้ทานที่สาขาอูเอโนะสาขานี้นะคะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วเราโชคดีมากตอนมาโล่งค่ะเข้าไปกัน ปกติแถวยาวนะร้านเนี้ย เขามาถึงแล้วค่ะมาที่ตู้สั่งอาหารกันเลยใส่เงินเข้าไป แม่ก็เอาอันนี้ เอ่อ แค่นี้เองได้มาแล้ว หนึ่งพันเยน อ่า จริงๆอ่ะเท่าที่อ่านมาเหมือน เรียบร้อยแล้วนะคะเท่าที่อ่านมาเหมือนมันมีเมนูเดียวแต่ว่าอย่างอื่นคือให้เราเพิ่มเพิ่มเข้าไปนะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะไปหาโต๊ะกัน หาโต๊ะทำข้อสอบ พอมานั่งที่โต๊ะนะเหมือนนั่งทำข้อสอบเลยเห็นไหมเขาก็จะมีการแจกกระดาษให้เราติ๊กเหมือนข้อสอบนะนี่แม่ทำเสร็จแล้วนี่ข้อสอบแม่ตอบเสร็จแล้วนะ กับคูปองที่ได้มาจากตู้กดนะคะเดี๋ยวก็จะมีพนักงานมารับไป รับเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเดี๋ยวดูนะว่าทำไง ของแป้งปิดยัง นี่เสร็จแล้วแม่ตอบเสร็จแล้ว แต่ละโต๊ะน่ารักมากเลยมีก๊อกน้ำให้เติมน้ำได้นี่เขามีถ้วยน้ำให้ ทำไงอะคะเฌอแตมให้น้ำออกมา กดค่ะกดแรงค่ะ โอ้ นี่ กินน้ำเองได้ตลอดเลยเอาปะ อ่า เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ ดูแล้ว นี่นี่นี่เขามาเกี่ยวของแม่ โอเค thank you เขามาเกี่ยวของแม่ไปแล้ว อ้าวของแม่มาแล้ว
ของแม่เหรอ
thank you ราเม็งข้อสอบนะคะ เพราะว่ามาถึงโต๊ะนั่งนะเขาจะแบ่งเป็นล็อกล็อกล็อกเหมือนเวลานั่งทำข้อสอบแต่นี้แม่เปิดแล้ว คือเราจะเปิดคุยกันก็ได้นะ แล้วก็มาถึงเขาก็จะให้ใบเรามา ติ๊กว่าต้องการบะหมี่แบบไหน รสชาติยังไง เส้นแบบไหน แข็งไม่แข็งอะไรเงี้ยเราก็ติ๊กติ๊กติ๊กเหมือนทำข้อสอบนะคะทำเสร็จแล้ววางไว้ พี่เขาก็จะมารับไป พอเสิร์ฟบะหมี่ให้เราปุ๊บเขาก็จะปิดหน้าต่างให้เรากินได้เป็นการส่วนตัว
แต่ที่ได้ปิดแล้วเหรอ
<laughs> นี่เฌอแตมก็ทำมั่งนะ นี่ ตอนนี้ของแม่มาแล้วนะ แม่ก็แบ่งกันกับเฌอแตมนะคะ อร่อยมากเลยอะเฌอแตมก็ชอบเนาะ เดี๋ยวแม่กับเฌอแตมไปทานต่อกันนะคะ
อร่อยไหมลูก
ตอนนี้นะคะ แม่อยู่ชิบูย่านะแหล่งวัยรุ่นเลย ตรงนี้เป็นห้าแยกนะคะ อันโด่งดังนะ ที่ทุกคนมาก็ต้องมาดูกันนะคะ มาถึงห้าแยกแล้วเดี๋ยวเราต้องข้ามถนนกันหน่อยค่ะ แม่จะพาไปร้านดิสนีย์สโตร์ค่ะ <laughs> เดินไม่ถูกอ่ะ ไปทางไหน แล้ว สนุกดีอ่ะ เออ เพลงก็มันดีด้วยเนาะ หลังจากข้ามห้าแยกอันวุ่นวาย เราก็มาถึงแล้วค่ะ เป้าหมายของเรา มาถึงแล้วค่ะ Disney Store ที่ชิบูย่านะคะ แม่ก็จะมาดูร้านน่ารัก และที่สำคัญคือจะมาซื้อบัตรเข้าดิสนีย์แลนด์ดิสนีย์ซีนะ ที่เราจะไปเที่ยวกัน
อะไรล่ะ
เฌอแตมรอไม่ไหวแล้ว อะไรของเขา อะไรอะ
มันมันต้องมีล้อในบอกไทย
อ๋อเหรอ อยากเข้าแล้วใช่ปะอ่ะไป เดินเองไป นอกจากหน้าร้านจะน่ารักแล้ว เข้ามาข้างในก็ยิ่งน่ารักค่ะ ทั้งของน่ารัก ทั้งการตกแต่งร้านที่น่ารักมากๆเลย ขึ้นบันไดไปดูข้างบนกันค่ะ ดูสิคะ ขนาดบันไดนะยังชวนฝันขนาดนี้
แกรู้ว่าเกลือ เกลือลิงอันนี้อะไร อ้าวสิงคโปร์
เออทิงเกอร์เบลใช่
ชิงกาเบลชิงกาเบล ชิงกาอะไร อะไรตา อะไรยา เย่เย่ชิงกาเบล แม่ แม่แม่แม่
อะไรคะ
แม่แม่
จ๋า
ชิงกาเบล
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อบัตรเข้าดิสนีย์ก่อนลูก
นี่เดี๋ยว
ที่เราจะไปบ้านแอเรียลอ่ะ
โอเค
อ่า
นี่ ดูแป๊บนึง
เออเออ ไหน
ตรงนี้แหละ
ไหน
นี่ไง
อุ้ยใช่น่ารัก น่ารักเนาะถ่ายรูปถ่ายรูปหรือไหม
อะไรอะคะ ซูโทเปียเหรอ
ชูโทเปีย
ของที่ญี่ปุ่นนี่น่ารักน่ารักเนาะ
อุ้ย เชี่ยอะไรเนี่ยอ๋อเชี่ยของเอเรียล
เสื้อ princess ใช่ไหมลูก
ใช่ มันคืออะไร อยากได้จังเลยเลย ไม่เอาเลยจ้ะเอาเอานั้นเลยจ้ะบังกร
เอามังกรนะ
นี่ แค่เราแค่จะทำ ไม่ไม่ไม่เป็นไร
อืมเป็นดีด้วยนะผู้ชาย
แต่จะแค่จะเดินเดินเดินไปหานกคิโอ นกคิโอ นี่ไง นกคิโอ เอาเจ้าเมเหมียวของเรื่อง
อืม
มิกกี้เมาส์
ใช่เหรอลูก
และ บราโดเนี่ย รู้ไรเรื่อง
เรื่องอะไรคะ พี่ดักคิโอ
พี่โอคิโอ
อืม
นี่ไง พี่จุ้งตังหมี ลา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  ลาเดตก็ต
อะไรอะลูก
มีที่ดิสนีย์จะมีป่ะ ไม่รู้อ่ะ
รองเท้าใครคะ
โยมาดูดิรองเท้าน่ารักมากเลยอ่ะ
ชิงกาเปลค่ะ
รองเท้าทิงเกอร์เบล
เฌอแตมเห็นแล้วใช่ไหมอ่ะ
โอ้นั่นมีรองเท้าตั้งหลายคู่เนี่ยเฌอแตมไปดูสิลูก
นี่แอเรียลราพันเซลดูสิ
มินนี่ค่ะ
เบล มาเป็นรองเท้า
ลาพันเชลค่ะ
เหรอเฌอแตมรู้ได้ไงว่าของลาพันเซลอะคะ
ลาพันเชลค่ะแล้วดูสิ
อ๋อ
ของเราไหม
อ๋อมีผม
และของเอเรียล
อ๋อ โอ้ของแอเรียล
จะมิน
จัสมิน
จะมาจะมิน
เฌอแตมรู้ได้ยังไงอะลูก
จะมินมินเราด้วยค่ะจะมินมีผมค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ให้ไหนหน่อย มาดูจ้างถึงกันเราเชล
見たらしいって言って。
สไลเบล
猫がいいみたいね。
ไม่รู้อะ ใครอะ
ซินเดอเรลล่าไงลูก ใช่ไหม
ซินเดอเรลล่าเอเรีย
อืม
ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บัตร นี่น่ารักมาก เป็นบัตรแบบ two day pass อะค่ะ ก็คือ เอ่อหนึ่งใบเนี่ยเข้าได้สองวัน แม่ก็เลือกเป็นวันแรกเป็นดิสนีย์แลนด์วันที่สองเป็นดิสนีย์ซีนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่กับเฌอแตมก็ดูของน่ารักน่ารักต่ออีกแป๊บหนึ่งนะคะ ไป
โอ้โห จบได้สมบูรณ์แบบมาก
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ